ก็มีตัวสวยๆครับ ปลานิล สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องของน้าเอ Fishing on tour ด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้าเอนะครับผม วันนี้ก็ มาตกปลาคลองธรรมชาตินะครับผม เป็นคลองข้างสนามบินนะครับ จะได้ยินเสียงเครื่องบินบินขึ้นบินลงตลอดนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับผม เสียงก็ <laughs> อาจจะแรงนิดนึง เดี๋ยวผมจะพยายาม กลบเสียงลงนะครับ วันนี้ ผมลงห้าคันนะครับผม เป็นคลองธรรมชาตินะครับ คลองข้างสนามบินหนองงูเห่านะครับผม ก็ ตัวที่จะเอามาวันนี้ก็คือจะเป็น ไผ่เขียวนะครับ แยมโลบัตเตอร์ ขนมปังครับ แล้วก็ โอเมก้า สูตรปลานิลนะครับ ก็จะมี ลำเพิ่มเข้าไป ก็จะมีแค่นี้นะครับผม อ่าสี่ตัว สี่ตัว ประมาณนี้ครับ ก็ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้จะแปดโมงแล้วครับผม ตอนนี้จะแปดโมงแล้วยังไม่ได้ผสมเหยื่อเลย ก็เดี๋ยวผมจะผสมให้ดูนะครับ แล้วก็จะปั้นตะกร้อตกไปเลย ครับตอนนี้ก็ฝากติดตามช่องของน้าเอ Fishing on tour ด้วยนะครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดชอบให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดชอบครับผม ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีผสมกันเลยครับ ครับผม เราก็จะใส่ ไข่เขียวลงไปเลยครับ วันนี้เราลงห้าคันก็ ทำเยอะหน่อยนะครับ ขนมปังใส่ไปเลย จริงๆขนมปังไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะครับ เพราะใบเขียวมันก็เป็นส่วนผสมของขนมปังเยอะอยู่แล้ว ก็ บัตเตอร์ นี่เราก็จะ ผสมให้มันเข้ากันก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่ โอเมก้า ใส่ไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ลำนะครับ แล้วก็ลำนะครับ ใส่ไปเลย อันนี้สองกิโลนะครับ ใส่ประมาณกิโลหนึ่ง นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับผม หรือว่า จะใส่แบบเป็น หัวเชื้อ ที่เป็น ลำบ่มน้ำกล้วยดองใส่ไปด้วยก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ตัวเกี่ยววันนี้ก็จะเป็นเม็ดโฟมล้วนนะครับผม วันนี้เราลงคลองธรรมชาติใส่เม็ดโฟมล้วนไปเลยครับ ลุยกันเลยครับ มาเลยครับ ตัวแรกปลานิลครับผม ปลานิลปลานิล ลงอีกแล้วครับ ใช้สวยๆเลยครับผม เจ๋วเลย แล้วครับ เพียนสวยๆเลยครับ ว้าว เพียนครับ สวยๆเลย สวย ทำแล้ว เพียนไซส์สวยๆครับ มาอีกแล้ว ตะเพียน ครับผม เต็มไว้ เต็มไว้ครับนะนะ เนียนครับ ครับนะนะตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่งนะครับผม เรา ลงเบ็ดก็ประมาณ เก้าโมงนะครับ <laughs> นี่ลงช้าหน่อยเพราะว่าต้องมา เอาผักตบขึ้นตรงหน้าเรานะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่ลงครับ ทางก็ชันด้วยนะครับผม แล้วก็ วันนี้ก็ ก็ทำมา ก็กินเข้ากินเรื่อยๆนะครับผม ก็จะเป็น นิลกับตะเพียนนะครับผม ที่เข้าอยู่ตอนนี้ ก็กินเรื่อยๆตอนนี้ก็กินนะครับ แต่ว่า ตอนนี้อ่ามีธุระที่จะต้องไปนะครับผม ก็เลย เราก็จะเก็บ เบ็ดตอนนี้เลยครับบ่ายโมงครึ่งนะครับผม ก็ พอมีตัวส่งงานให้น้าๆได้รับชมกันนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็จะขอ ส่งงานกันเลย เพราะว่าจะไปธุระหน่อยครับ เดี๋ยว ส่งงานกันเลยนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากช่องของน้าเอ๋ Fishing on tour ด้วยนะครับผม ฝาก กดไลค์กดชอบกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะส่งงานกันเลย แล้วก็ จะ ลากันเลยแค่นี้ครับผม เดี๋ยววันนี้ไปทำธุระก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผม <laughs> ครับ ไปดูผลงานวันนี้กันเลยครับ นี่ก็เป็นผลงานวันนี้นะครับผม ก็มีตัวสวยๆครับ ปลานิลตะเพียนครับ ตัวสวยๆเลยครับผม ครับก็ ประมาณนี้ครับก็ จะ ส่งงานกันไปเลยนะครับผม นี่ก็เป็นสภาพหมายที่ผมมาลงนะครับผม นี่เมื่อเช้าก็ มาเอาผักตบตรงนี้ขึ้นนะครับผม นี่ก็ เข้ามาอีกแล้วครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับ ของนี้เหมาะมากเลยครับผมปลาก็เข้าเรื่อยๆนะครับ นิลตะเพียนครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผม ก็ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ก็ ต้องไปทำธุระก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม